Daily Topics กับจอห์นวิญญู
แปลว่าทุกคนเนี่ยมันเริ่มมองผ่านเราเป็นแค่ทางผ่าน เยอะขึ้นตรงเนี้ยนะฮะซึ่งซึ่งผมคิดว่าเราควรจะเข้าใจเรื่องนี้ดี
ว้ายตายแล้วอือฮึ
เราเจอ pattern ประเภทแบบมีไร่ผลิตสินค้าเกษตรใช่ไหม
อือฮึ อือฮึ
ที่มันเป็นที่ need มากๆอ่ะของของมาเลเซียของ อย่างน้องจอนกินกระเจี๊ยบปะ
จะ
เราไม่ค่อยกินนะ
เออไม่ๆครับผม
ไม่ค่อยกินนะมันจะอยู่ในอาหารอินเดียอยู่ในอาหารมาเลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะก็เป็นที่ต้องการ
อืม ครับ
มีคนปลูกและมันมีรถอ่ะมารับตู้เย็นมารับ
อืมอืม
เป็นรายสัปดาห์แล้ววิ่งเข้าไปเลย
อือฮึ อื้อฮือ
เอารถเนี่ยวิ่งเข้าไทยมาเลทะลุออกไปสิงคโปร์เนี่ย มันเริ่มมีลักษณะแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆซึ่งถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละแต่ว่าแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ให้เราเข้าใจ
อือฮึ
pattern ที่มันเปลี่ยนแปลงและเรารู้ว่าถ้าเราตกอยู่ในสภาพที่เป็นทางผ่านหรือว่าพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นไอตัวที่ผลิต value ที่ต่ำที่สุดใน value chain น่ะ
อือฮึ อือฮึ
มึงต้องซึ้งได้แล้วว่าไอ้เหี้ยมันไม่ได้นะ
อืม
จะทำยังไงให้มันเติบโตนะครับไปได้กว่านี้และมันไม่ใช่วิธีมันไม่ใช่หน้าที่ของเอกชน
อือฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะหน้าที่เอกชน
อือฮึ
นะครับเอ่อ แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐเนี่ยจำเป็น
อืม
ใช่ไหมฮะในการที่จะกระตุ้นช่วยแก้กฎระเบียบสร้างศักยภาพให้เกิดการ
อือฮึ อืม
แข่งขันตัวเนี้ย ผมว่าติดอยู่ตรงเนี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยแม่งเรื่องใหญ่มาก
ครับ
ต้องต้องเอาตรงนี้ปลดให้ได้
อือฮึ อืม
นะครับแล้วก็ unleash ไอ้ capability ของคนเนี่ยขึ้นมาไม่งั้นเนี่ยแม่งก็ไม่มีสตาร์ทอัพอะมึงเห็นชัดๆอะ
อืม
บางวันมึงบ้าเรื่องทรงผมแม่งเอาไม้บรรทัดตอนผมเรียนน่ะครูแม่งเอาไม้บรรทัดมา
อืม วัดเหรออืมอือฮึ
มาวัดอย่างเงี้ย ถูกไหมฮะไอ้กางเกงมึงยาวหรือสั้นไป
อืม
คือมึงสนใจแต่เรื่องส้นตีนอย่างเงี้ยถูกไหม
ถุงเท้าต้องตึงอืมฮึครับ
ถามว่าเฮ้ยภาษาอังกฤษมึงเหี้ยที่สุด
อือฮึ
<coughs> เกือบที่สุดในโลกแล้วเงี้ยถูกไหมฮะเอ่อพิซซ่ามึงก็แย่
อือฮึ อือฮึ
ถูกไหม โรงเรียนดีๆแม่งคะแนนดีนะครับแต่โดยเฉลี่ยเขาไปดูทุกโรงเรียนไง
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ที่เหลือแม่งเลวโหลยถ้วยมึงก็ไม่แก้ปัญหาเรื่องนี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามึงหายใจลึกๆไอ้พวกสลิ่มยัดแม่งนะมึงหายใจลึกๆแล้วมึงคิดฮะว่า
อืม อือฮึ
what matter
อือฮึ
โอเคพวกมึงชีวิตมึงไม่มีปัญหามึงส่งลูกมึงเรียนแฮโร่เรียนพ่อเรียนแม่มึงลูกมึงอาจจะอยู่ในชนชั้นสูงเดี๋ยวไปเรียนเมืองนอกกลับมามึงก็ทำงานบริษัทไฟแนนซ์เป็น
อือฮึ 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 อือฮึ
consult เหี้ยอะไร
อือฮึ
เรื่องของมึงแต่มันมีประเด็นของประโยชน์ของประเทศเนี้ย
อือฮึ อืม
มึงต้องคิดให้เป็น
ซึ่งท้ายสุดมันก็กระทบมึงนะ
ใช่ไหมมันกระทบมึงอยู่แล้วเพราะว่าถ้าถึงจุดหนึ่งตลาดในนี้มันโตไม่ได้หรือมันฟุบเนี่ย
อืม อืม อือฮึ อือฮึ
in the end สิ่งที่มึงขายสิ่งที่มึงผลิตแม่งยังไม่มีคนซื้อ
อือฮึ อืมอือฮึ
ถูกไหมยิ่ง
จินตนาการมีนิดหนึ่ง
เออ ช่วยหน่อยมึงคิดในเชิงประโยชน์สาธารณะเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งแล้วมึงจะเข้าใจ
<chuckles> เออ อือฮึ นิดเดียวก็ยังดีนะอืมนิดเดียวก็ยังดีนะ
ใช่ไหมฮะ ผมไม่เข้าใจเลยพวกเหี้ยเนี่ยเรียนเมืองนอกเรียนมึงไปอยู่เหี้ยอะไรกันวะอยากรู้มึงนั่งหมกตัวกันอยู่ในห้องแล้วมึงปาร์ตี้กับคนไทยแล้วมึงไม่แหกตาดูเลยเหรอว่าเขารันประเทศเขายังไงอ่ะ
อือฮึ อืม อืม <clears throat> อือฮึ อือฮึอือฮึ
ถูกป่ะมึงผมตลกมากเลยนะ
อือฮึ
ผมเคยเจอคนแม่งแบบ ตอนคุณยิ่งลักษณ์ทำรถไฟความเร็วสูงอะไม่ไม่เอาเหี้ยอย่างง้นอย่างนี้อีสัตว์มึงไปเมืองนอกมึงก็ถ่ายรูปกับชินคันเซ็นอีควายแล้วมึงก็บอกว่าเนี่ยคือวิธีคิดแม่งคือกูมี privilege
อือฮึ อือฮึ อืมอือฮึ <clears throat> อยากให้ประเทศเราเป็นอย่างงี้อะไรอย่างงี้
ไม่มันไม่เขียนอย่างนั้นนะ
อ้าวไม่เหรอครับ
ประเด็นคือมันคิดว่ามัน privilege แล้วถ้ามันอยากได้สิ่งนี้กูออกมาได้
<coughs> อืม อืมคือ
แต่ถามว่าไอ้พวกไพ่พวกส้นตีนมึงอยากได้เนี่ยมึงอยากไปทำเหี้ยอะไร
อือฮึ อืมอืม
นี่คือวิธีคิดของมันอ่ะคือมันวางอยู่บนชุดวิธีคิดที่มันมีความเหลื่อมล้ำ
อือฮึ
กันอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือปัญหา
งั้นเราฟันธงได้ไหมว่าจริงๆไอ้พวกนี้แม่งก็ห่วยอะกระจอกเออ
ห่วยทำไมมึงไม่คิดว่าว่า
เพราะเพราะ
ตรงนู้นมี
คิดคิดคิดไม่เป็นน่ะแล้วมันจะต่อยอดอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายแค่ไหน
ใช่ไหม และ และสำหรับมันรถไฟความเร็วสูงแม่งคือ fucking photo opportunity ไอ้เย็ดแม่มึงไม่เคยคิดเลยว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ย
อืม อือฮึ
ญี่ปุ่นแม่งพัฒนาแม่งเจ๊งมาตลอดห้าสิบปีมันเพิ่งมามีกำไรไม่นานนี้นะครับ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แต่ถามว่าไอ้ประโยชน์ที่มันสร้างให้กับเศรษฐกิจเนี่ยมันมหาศาลขนาดไหน
ใช้ในชีวิตประจำวันขนาดไหน
ใช่ไหมใช้ในชีวิตประจำวันคนมันแพงนะแต่คุณรู้ไหมแม่งเอาไว้ขนสินค้าเกษตรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ อืมอืม
เพราะมันไปสู่ corner ที่เอาพูดตรงๆอ่ะคุณ infrastructure ในการสร้างถนนอะไรพวกนี้มันแพงกว่าเยอะถ้าคุณสร้าง
อืม
rail แล้วคุณสร้าง hub ของ อ่าการป้อนสินค้าที่ดีเนี่ยมันจะทำให้ corner แปลกๆที่ที่พูดง่ายคือคนมันไม่หนาแน่นพอหรือไม่มีศักยภาพมากพอเนี่ย
อืม อือฮึ อือฮึ
หรือโครงสร้างพื้นฐานของรัฐที่มันไปได้อย่างเต็มที่เนี่ยมันไปไม่ได้รถไฟมันแทรกเข้าไปได้
อืมอือฮึ
แล้วมันจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดการกระจายรายได้ตรงนี้
อืมอืม
นะฮะแล้ว infrastructure อื่นๆมันจะตามไปและญี่ปุ่นใช้ตัวนี้เป็นกระดูกสันหลังนะครับในการที่จะเชื่อมเศรษฐกิจทั้งประเทศเข้ากับเมืองใหญ่ๆนะฮะเพราะฉะนั้นมึงอย่าไปคิดว่า
อือฮึ
ผมหาสลิ่มแม่งตอนนั้นแม่งบอกไอ้เหี้ยมึงต้องเอาแบงค์มาต่อกันไปถึงดวงจันทร์คุย
<laughs> มึงคิดอะไรของมึงวะ
เออมึงอะไรของมึง
เออ คือแบบ
ถูกไหม
ไอ้อะไรโง่ๆแบบเนี้ยคิดได้เนอะแต่คือแบบอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับส่วนรวมแล้วมันจะต่อยอดอะไรให้กับเศรษฐกิจแล้วก็อะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย
มันคิดได้เลย นะ และถามว่าเนี่ย ประยุทธ์บ้านพ่อมึงเนี่ย
เออ
กู้มาเท่าไหร่แล้วไอสัตว์วางไปถึงดาวอังคารแล้วมั่งไอ้เย็ดแม่ง
เออ เออเออ
แล้วว่าไงอ่ะมึงว่าไงอ่ะ
อืม อืมหายหัวไปหมดหายหัวหมดเลย
ใช่ป่ะ <coughs> นะตอนนี้ไปเที่ยวบูลลี่คนพิการอยู่เฮีย
เออ อืม อืม
สันดานสลิมสัตว์แม่ง
ใช่ แบบเหี้ยอืมมึงเป็นมึงเป็นบ้าอะไรกันเนี่ยเออ
อืม เออ
ตลกมากเลยครับ
นะ
ตลกด้วยแล้วก็ทุเรศด้วยครับ Daily Topics กับจอห์นวิญญู